ห้า สมาปัตติวรรค หมวดว่าด้วยสมบัติ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ธรรมสองอย่างนี้ ธรรมสองอย่างอะไรบ้าง คือ หนึ่ง ความเป็นผู้ฉลาดในการเข้าสมบัติ สอง ความเป็นผู้ฉลาดในการออกจากสมบัติ ธรรมสองอย่างนี้แล หนึ่งร้อยหกสิบห้า ธรรมสองอย่างนี้ ธรรมสองอย่างอะไรบ้างคือ หนึ่ง อาชวะ ความซื่อตรง สอง มัทวะ ความอ่อนโยน ธรรมสองอย่างนี้แล หนึ่งร้อยหกสิบหก ธรรมสองอย่างนี้ ธรรมสองอย่างอะไรบ้างคือ หนึ่ง ขันติ ความอดทน สอง โสรจะ ความเสงี่ยม ธรรมสองอย่างนี้แล หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ธรรมสองอย่างนี้ ธรรมสองอย่างอะไรบ้างคือ ธรรมสองอย่างอะไรบ้างคือ หนึ่ง ขันติ สอง โสรจะ ธรรมสองอย่างนี้แล หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ธรรมสองอย่างนี้ ธรรมสองอย่างอะไรบ้างคือ หนึ่ง สาขลยะ ความมีวาจาอ่อนหวาน สอง ปฏิสันถาน การต้อนรับ ธรรมสองอย่างนี้แล หนึ่งร้อยหกสิบแปด ธรรมสองอย่างนี้ ธรรมสองอย่างอะไรบ้างคือ หนึ่ง อวิหิงสา ความไม่เบียดเบียน สอง โสจยะ ความสะอาด ธรรมสองอย่างนี้แล หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ธรรมสองอย่างนี้ ธรรมสองอย่างอะไรบ้างคือ หนึ่ง ความไม่คุ้มครองทวารในอินทรีย์ สอง ความไม่รู้จักประมาณในการบริโภค ธรรมสองอย่างนี้แล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ธรรมสองอย่างนี้ ธรรมสองอย่างอะไรบ้างคือ หนึ่ง ความคุ้มครองทวารในอินทรีย์ สอง ความรู้จักประมาณในการบริโภค ธรรมสองอย่างนี้แล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ธรรมสองอย่างนี้ ธรรมสองอย่างอะไรบ้างคือ หนึ่ง ปฏิสังขารพละ กำลังคือการพิจารณา สอง ภาวนาพละ กำลังคือการเจริญ ธรรมสองอย่างนี้แล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ธรรมสองอย่างนี้ ธรรมสองอย่างอะไรบ้าง คือ หนึ่ง สติพละ สอง สมาธิพละ ธรรมสองอย่างนี้แล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ธรรมสองอย่างนี้ ธรรมสองอย่างอะไรบ้าง คือ หนึ่ง สมถะ การฝึกจิตให้สงบเป็นสมาธิ สอง วิปัสสนา ความเห็นแจ้ง ธรรมสองอย่างนี้แล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ธรรมสองอย่างนี้ ธรรมสองอย่างอะไรบ้าง คือ หนึ่ง ศีลวิบัติ ความวิบัติแห่งศีล สอง ทิฏฐิวิบัติ ความวิบัติแห่งทิฏฐิ ธรรมสองอย่างนี้แล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ธรรมสองอย่างนี้ ธรรมสองอย่างอะไรบ้าง คือ หนึ่ง ศีลสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยศีล สอง ทิฏฐิสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ธรรมสองอย่างนี้แล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ธรรมสองอย่างนี้ ธรรมสองอย่างอะไรบ้าง คือ หนึ่ง ศีลวิสุทธิ สอง ทิฏฐิวิสุทธิ ธรรมสองอย่างนี้แล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ธรรมสองอย่างนี้ ธรรมสองอย่างอะไรบ้าง คือ หนึ่ง ทิฏฐิวิสุทธิ ความหมดจดแห่งทิฏฐิ สอง ปทาน ความเพียร ที่สมควรแก่สัมมาทิฏฐิ ธรรมสองอย่างนี้แล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ธรรมสองอย่างนี้ ธรรมสองอย่างอะไรบ้าง คือ หนึ่ง ความไม่สันโดษในกุศลธรรมทั้งหลาย สอง ความไม่ท้อถอยในการบำเพ็ญเพียร ธรรมสองอย่างนี้แล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ธรรมสองอย่างนี้ ธรรมสองอย่างอะไรบ้าง คือ หนึ่ง ความหลงลืมสติ สอง ความไม่มีสัมปชัญญะ ธรรมสองอย่างนี้แล หนึ่งร้อยแปดสิบ ธรรมสองอย่างนี้ ธรรมสองอย่างอะไรบ้างคือ หนึ่ง สติ สอง สัมปชัญญะ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมสองอย่างนี้แล สมาปฏิวรรคที่ห้าจบ ตตินปัญนาต จบบริบูรณ์ หนึ่ง โกทัปปยาน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ธรรมสองอย่างนี้ ธรรมสองอย่างอะไรบ้างคือ หนึ่ง โกธะ ความโกรธ สอง อุปนาหะ ความผูกโกรธ หนึ่ง มัคคะ ความลบหลู่คุณท่าน สอง ปลาสะ ความตีเสมอ หนึ่ง อิจสา ความริษยา สอง มัจฉริยะ ความตระหนี่ หนึ่ง มายา มารยา สอง สาธยะ ความโอ้อวด หนึ่ง อหิริกะ ความไม่ละอายบาป สอง ออิโนตัปปะ ความไม่กลัวบาป ภิกษุทั้งหลาย ธรรมสองอย่างนี้แล หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ธรรมสองอย่างนี้ ธรรมสองอย่างอะไรบ้างคือ หนึ่ง อโกธะ สอง อนุปนาหะ หนึ่ง อมัคคะ สอง อปะลาสะ หนึ่ง อนิสา สอง อมัจฉริยะ หนึ่ง อมายา สอง อสาเถยะ หนึ่ง หิริ สอง โอตัปปะ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมสองอย่างนี้แล หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ภิกษุทั้งหลาย บุคคลประกอบด้วยธรรมสองอย่างย่อมอยู่เป็นทุกข์ ธรรมสองอย่างอะไรบ้าง คือ หนึ่ง โกธะ สอง อุปนาหะ หนึ่ง มัคคะ สอง ปลาสะ หนึ่ง อิจสา สอง มัจฉริยะ หนึ่ง มายา สอง สาเถยะ หนึ่ง อหิริกะ สอง อโนตตัปปะ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลประกอบด้วยธรรมสองอย่างย่อมอยู่เป็นสุข ธรรมสองอย่างอะไรบ้างคือ หนึ่ง อโกธะ สอง อนุปนาหะ หนึ่ง อมัคคะ สอง อปลาสะ หนึ่ง อนิสา สอง อมัจฉริยะ หนึ่ง อมายา สอง อสาเถยะ หนึ่ง หิริ สอง โอตตัปปะ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลประกอบด้วยธรรมสองอย่างนี้แล ย่อมอยู่เป็นสุข หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ธรรมสองอย่างนี้ย่อมเป็นไปเพื่อความเสื่อมของภิกษุผู้ยังเป็นเสขะ ธรรมสองอย่างอะไรบ้าง คือ หนึ่ง โกธะ สอง อุปนาหะ สาม มัคคะ สอง ปลาสะ หนึ่ง อิสสา สอง มัจฉริยะ หนึ่ง มายา สอง สาเถยะ หนึ่ง อหิริกะ สอง อโนตตัปปะ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมสองอย่างนี้แล ย่อมเป็นไปเพื่อความเสื่อมของภิกษุผู้ยังเป็นเสขะ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ธรรมสองอย่างนี้ ย่อมเป็นไปเพื่อความไม่เสื่อมของภิกษุผู้ยังเป็นเสขะ ธรรมสองอย่างอะไรบ้าง คือ หนึ่ง อโกธะ สอง อนุปนาหะ หนึ่ง อมัคคะ สอง อปลาสะ หนึ่ง อนิสสา สอง อมัจฉริยะ หนึ่ง อมายา สอง อสาเถยะ หนึ่ง หิริ สอง โอตตัปปะ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมสองอย่างนี้แลย่อมเป็นไปเพื่อความไม่เสื่อมของภิกษุผู้ยังเป็นเสขะ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ภิกษุทั้งหลาย บุคคลประกอบด้วยธรรมสองอย่างย่อมดำรงอยู่ในนรก เหมือนถูกนำไปฝังไว้ ธรรมสองอย่างอะไรบ้าง คือ หนึ่ง โกธะ สอง อุปนาหะ หนึ่ง มัคคะ สอง ปลาสะ หนึ่ง อิสสา สอง มัจฉริยะ หนึ่ง มายา สอง สาเถยะ หนึ่ง อหิริกะ สอง อโนตตัปปะ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลประกอบด้วยธรรมสองอย่างนี้แล ย่อมดำรงอยู่ในนรก เหมือนถูกนำไปฝังไว้ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ภิกษุทั้งหลาย บุคคลประกอบด้วยธรรมสองอย่างย่อมดำรงอยู่ในสวรรค์ เหมือนได้รับอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ ธรรมสองอย่างอะไรบ้างคือ หนึ่ง อโกธะ สอง อนุปนาหะ หนึ่ง อมัคคะ สอง อปะลาสะ หนึ่ง อนิสสา สอง อมัจฉริยะ หนึ่ง อมายา สอง อสาเถยะ หนึ่ง หิริ สอง โอตตัปปะ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลประกอบด้วยธรรมสองอย่างนี้แล ย่อมดำรงอยู่ในสวรรค์ เหมือนได้รับอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ ประกอบด้วยธรรมสองอย่าง หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในอบาย ทุคติ วินิบาต นรก ธรรมสองอย่างอะไรบ้างคือ หนึ่ง โกธะ สอง อุปนาหะ หนึ่ง มัคคะ สอง ปลาสะ หนึ่ง อิสสา สอง มัจฉริยะ หนึ่ง มายา สอง สาเถยะ หนึ่ง อหิริกะ สอง อโนตตัปปะ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ ประกอบด้วยธรรมสองประการนี้แล หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในอบาย ทุคติ วินิบาต นรก หนึ่งร้อยเก้าสิบ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ประกอบด้วยธรรมสองอย่าง หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ ธรรมสองอย่างอะไรบ้าง คือ หนึ่ง อโกธะ สอง อนุปนาหะ หนึ่ง อมัคคะ สอง อปะลาสะ หนึ่ง อนิสสา สอง อมัจฉริยะ หนึ่ง อมายา สอง อสาเถยะ หนึ่ง หิริ สอง โอตตัปปะ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ ประกอบด้วยธรรมสองอย่างนี้แล หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ โกทัปปยาน จบ สอง อกุศลปยาน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึงสองร้อย พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย อกุศลธรรมสองอย่างนี้ กุศลธรรมสองอย่างนี้ ธรรมที่มีโทษสองอย่างนี้ ธรรมที่ไม่มีโทษสองอย่างนี้ ธรรมที่มีทุกข์เป็นกำไรสองอย่าง ธรรมที่มีสุขเป็นกำไรสองอย่าง ธรรมที่มีวิบากเป็นทุกข์สองอย่าง ธรรมที่มีวิบากเป็นสุขสองอย่าง ธรรมที่มีความเบียดเบียนสองอย่างนี้ ธรรมที่ไม่มีความเบียดเบียนสองอย่างนี้ ธรรมที่ไม่มีความเบียดเบียนสองอย่างอะไรบ้าง คือ หนึ่ง อโกธะ สอง อนุปนาหะ หนึ่ง อมัคคะ สอง อปลาสะ หนึ่ง อนิสสา สอง อมัจฉริยะ หนึ่ง อมายา สอง อสาเถยะ หนึ่ง หิริ สอง โอตตัปปะ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมที่ไม่มีความเบียดเบียนสองอย่างนี้แล อกุศลปยาน จบ สาม วิญญาปยาน สองร้อยเอ็ด พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ตถาคตบัญญัติสิกขาบทแก่เหล่าสาวกโดยอาศัยอำนาจประโยชน์สองประการนี้ อำนาจประโยชน์สองประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง เพื่อความรับว่าดีแห่งสงฆ์ สอง เพื่อความผาสุกแห่งสงฆ์ หนึ่ง เพื่อข่มบุคคลผู้เก้อยาก สอง เพื่อความอยู่ผาสุกแห่งเหล่าภิกษุผู้มีศีลดีงาม หนึ่ง เพื่อปิดกั้นอาสวะทั้งหลาย อันจะบังเกิดในปัจจุบัน สอง เพื่อกำจัดอาสวะทั้งหลาย อันจะบังเกิดในอนาคต หนึ่ง เพื่อปิดกั้นเวรทั้งหลาย อันจะบังเกิดในปัจจุบัน สอง เพื่อกำจัดเวรทั้งหลาย อันจะบังเกิดในอนาคต หนึ่ง เพื่อปิดกั้นโทษทั้งหลาย อันจะบังเกิดในปัจจุบัน สอง เพื่อกำจัดโทษทั้งหลาย อันจะบังเกิดในอนาคต หนึ่ง เพื่อปิดกั้นภัยทั้งหลาย อันจะบังเกิดในปัจจุบัน สอง เพื่อกำจัดภัยทั้งหลาย อันจะบังเกิดในอนาคต หนึ่ง เพื่อปิดกั้นอกุศลธรรมทั้งหลาย อันจะบังเกิดในปัจจุบัน สอง เพื่อกำจัดอกุศลธรรมทั้งหลาย อันจะบังเกิดในอนาคต หนึ่ง เพื่ออนุเคราะห์คฤหัสถ์ สอง เพื่อตัดฝักฝ่ายของภิกษุผู้ปรารถนาชั่ว หนึ่ง เพื่อความเลื่อมใส ของคนที่ยังไม่เลื่อมใส สอง เพื่อความเลื่อมใสยิ่งขึ้นของคนที่เลื่อมใสแล้ว หนึ่ง เพื่อความตั้งมั่นแห่งสัทธรรม สอง เพื่อเอื้อเฟื้อวินัย ตถาคตบัญญัติสิกขาบทแก่เหล่าสาวกโดยอาศัยอำนาจประโยชน์สองประการนี้แล สองร้อยสอง ถึง สองร้อยสามสิบ ตถาคตบัญญัติปาติโมกข์แก่เหล่าสาวก บัญญัติการสวดปาติโมกข์ บัญญัติการงดสวดปาติโมกข์ บัญญัติปวารณา บัญญัติการงดปวารณา บัญญัติตัชชนียกรรม บัญญัตินิยสกรรม บัญญัติปัพพาชนียกรรม บัญญัติปฏิสารณียกรรม บัญญัติอุกเขปนียกรรม บัญญัติการให้ปริวาส บัญญัติการชักเข้าหาอาบัติเดิม บัญญัติการให้มานัต บัญญัติอัพภาน บัญญัติการเรียกเข้าหมู่ บัญญัติการขับออกจากหมู่ บัญญัติการอุปสมบท บัญญัติยติกรรม บัญญัติยติทุติยกรรม บัญญัติยติจตุถกรรม บัญญัติสิกขาบทที่ยังไม่ได้บัญญัติ บัญญัติเพิ่มเติมสิกขาบทที่บัญญัติไว้แล้ว บัญญัติสมุขาวินัย บัญญัติสติวินัย บัญญัติอมูลหวินัย บัญญัติปฏิญญาตกรณะ บัญญัติเยภุยสิกา บัญญัติตัสสปาปิยสิกา บัญญัติตินวัฏฐารกะโดยอาศัยอำนาจประโยชน์สองประการนี้ อำนาจประโยชน์สองประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง เพื่อความรับว่าดีแห่งสงฆ์ สอง เพื่อความผาสุกแห่งสงฆ์ หนึ่ง เพื่อข่มบุคคลผู้เก้อยาก สอง เพื่อความอยู่ผาสุกแห่งเหล่าภิกษุผู้มีศีลดีงาม หนึ่ง เพื่อปิดกั้นอาสวะทั้งหลายอันจะบังเกิดในปัจจุบัน สอง เพื่อกำจัดอาสวะทั้งหลายอันจะบังเกิดในอนาคต หนึ่ง เพื่อปิดกั้นเวรทั้งหลายอันจะบังเกิดในปัจจุบัน สอง เพื่อกำจัดเวรทั้งหลายอันจะบังเกิดในอนาคต หนึ่ง เพื่อปิดกั้นโทษทั้งหลายอันจะบังเกิดในปัจจุบัน สอง เพื่อกำจัดโทษทั้งหลายอันจะบังเกิดในอนาคต หนึ่ง เพื่อปิดกั้นภัยทั้งหลายอันจะบังเกิดในปัจจุบัน สอง เพื่อกำจัดภัยทั้งหลายอันจะบังเกิดในอนาคต หนึ่ง เพื่อปิดกั้นอกุศลธรรมทั้งหลาย อันจะบังเกิดในปัจจุบัน สอง เพื่อกำจัดอกุศลธรรมทั้งหลาย อันจะบังเกิดในอนาคต หนึ่ง เพื่ออนุเคราะห์คฤหัสถ์ สอง เพื่อตัดฝักฝ่ายของภิกษุผู้ปรารถนาชั่ว หนึ่ง เพื่อความเลื่อมใส ของคนที่ยังไม่เลื่อมใส สอง เพื่อความเลื่อมใสยิ่งขึ้นของคนที่เลื่อมใสแล้ว หนึ่ง เพื่อความตั้งมั่นแห่งสัทธรรม สอง เพื่อเอื้อเฟื้อวินัย ภิกษุทั้งหลาย ตถาคตบัญญัติ ติณณะ วัฏฐารกะ แก่เหล่าสาวก โดยอาศัยอำนาจประโยชน์สองประการนี้แล วินยปยานจบ สี่ ราคะปยาน สองร้อยสามสิบเอ็ด พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุควรเจริญธรรมสองประการเพื่อรู้ยิ่งราคะ ธรรมสองประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง สมถะ การฝึกจิตให้สงบเป็นสมาธิ สอง วิปัสสนา ความเห็นแจ้ง ภิกษุควรเจริญธรรมสองประการนี้ เพื่อรู้ยิ่งราคะ เพื่อกำหนดรู้ราคะ เพื่อความสิ้นราคะ เพื่อละราคะ เพื่อความสิ้นไปแห่งราคะ เพื่อความเสื่อมไปแห่งราคะ เพื่อความคลายไปแห่งราคะ เพื่อความดับแห่งราคะ เพื่อความสละราคะ เพื่อความสละคืนราคะ ภิกษุควรเจริญธรรมสองประการนี้ สองร้อยสามสิบสอง ถึง สองร้อยสี่สิบหก เพื่อรู้ยิ่งโทสะ เพื่อกำหนดรู้โทสะ เพื่อความสิ้นโทสะ เพื่อละโทสะ เพื่อความสิ้นไปแห่งโทสะ เพื่อความเสื่อมไปแห่งโทสะ เพื่อความคลายไปแห่งโทสะ เพื่อความดับไปแห่งโทสะ เพื่อความละโทสะ เพื่อความสละคืนโทสะ โมหะ ความหลง โกธะ ความโกรธ อุปนาหะ ความผูกโกรธ มักขะ ความลบหลู่คุณท่าน ปลาสะ ความตีเสมอ อิสสา ความริษยา มัจฉริยะ ความตนี มายา มารยา สาธยะ ความโอ้อวด ธัมภะ ความหัวดื้อ สารัมภะ ความแข่งดี มานะ ความถือตัว อติมานะ ความดูหมิ่นเขา มัทะ ความมัวเมา ปมาทะ ความประมาท ภิกษุควรเจริญธรรมสองประการนี้ ธรรมสองประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง สมถะ สอง วิปัสสนา ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุควรเจริญธรรมสองประการนี้ เพื่อสลัดความประมาท เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้ ภิกษุเหล่านั้นมีใจยินดี ต่างชื่นชมภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาค ราคะปยานจบ ทุกขนิบาตจบบริบูรณ์